สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ จักรยานไฟฟ้านะที่จะมานำเสนอนะครับ คันนี้เลยเป็นจักรยานแม่บ้านนะ สภาพดีมากนะครับ พร้อมใช้งานเลยแบตยังไม่เสื่อมนะ แบตยังใช้งาน ได้ดีแล้วก็วิ่งไกลได้สบายนะครับ เดี๋ยวดูสภาพภายนอกก่อนนะ คันนี้ไฟติดครบเลยนะครับ รุ่นนี้มีระบบไฟเลี้ยวด้วยนะครับ มีไฟเลี้ยวหน้านะ ไฟเลี้ยวหลัง ด้านล่างไม่มีนะฮะ เดี๋ยวดูภาพรวมนะครับ บังโคลนนี่ผมมีให้นะ ยังไม่ได้ใส่ให้นะครับ แล้วก็กระจก ด้านหน้า กระจกมองหลังก็มีให้นะฮะ ล้อก็สามร้อยห้าสิบวัตต์ สี่สิบแปดโวลต์นะ เดี๋ยวมาดูระบบ ไฟกันเลยครับ ตัวนี้มีกุญแจรีโมทให้ด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นกุญแจสองดอกนะ สภาพนี่ดีมากนะครับ คันนี้ มีบอกความเร็วนะครับ บอกระดับแบตเตอรี่ แล้วก็ก็จะมีบอกโวลต์ ขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ถือว่าให้มาครบเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นเปิดไฟหน้านะครับ จะปิดไฟหน้า สว่างมากนะตอนกลางคืน ปิด อันนี้ก็ไฟเลี้ยว นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็แต่ ครับเดี๋ยวเรามาดูความเร็วกันนะครับ อันนี้ผมให้เป็นเกียร์สามเลยนะ ก็หนึ่งตรงกลางก็สองแล้วก็นี่สาม อ่า สุดที่สี่สิบเอ็ด นี่นะครับ ใครจะเพิ่มความเร็วก็เปลี่ยนกล้องได้นะ เป็นกล้องแดงนะครับ ก็ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้น หกสิบ น่าจะได้อยู่นะครับ เพิ่มกล่องแดงแล้วก็ เพิ่มแบตเข้าไปก็ความเร็วก็น่าจะอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ น่าจะได้อยู่นะฮะ คันนี้ก็ราคาผมก็ตั้งไว้แล้วนะ ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถโทร มาสอบถาม รายละเอียดนะครับ แล้วก็ต่อรองราคาได้เลยนะ สภาพสีโดยรวมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ในบ้านผมก็มีคัน หนึ่งพัน วัตต์ ถ้าเกิดใครชอบก็สามารถที่จะทักมาก่อน ตอนที่ผมจะลงคลิปได้นะครับ ก็จะมีราคาพิเศษให้ ส่วนคันนี้ก็จะมีราคาพิเศษให้สำหรับคนที่เข้ามาดูช่องนี้นะครับ วันนี้ก็จบคลิปเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ